วันนี้มีเรื่องมาเตือนภัยสำหรับคนที่ชอบซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าในร้านสะดวกซื้อ 20 บาท ถ้าหากว่าเรายังเห็นแก่ของถูกอยู่ วันหนึ่งเราอาจจะต้องกลับบ้านเก่าแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้ครับ ผมจากประสบการณ์ที่ผมผู้จีบนะเคยซื้อของนะครับผมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ จากร้านสะดวกซื้อ 20 บาท มันราคาถูกจริงครับ แต่ว่าพอเรานำมาใช้งานจริง ๆ แล้วเนี่ย บางอย่างมันใช้ได้แค่ไม่กี่ครั้งมันพัง บางอย่างก็ใช้ได้นานนะครับแต่ว่าอาจจะต้องดู แต่ว่าเราก็อาจจะต้องดูสินค้าให้ดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยร้านสะดวกซื้อ 20 บาทเนี่ยสินค้าราคาอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับกระบวนการผลิต และก็คุณภาพของการผลิตสินค้านั่นเองครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมได้เจอมานะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกรางปลั๊กไฟนะครับ พวก ปลั๊กไฟแบบต่อพ่วงพวกนั้นนะครับผมที่ผมเคยซื้อมาแล้วใช้งานได้ไม่นาน บางทีมันก็ไหม้จนเป็นรอยดำบางทีก็ช็อตไฟแลบเลยนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับ เนี่ยล่าสุดพี่น้อง นี่คือล่าสุดนะครับผม เนื่องจากงานที่พี่วิจีบต้องทำเนี่ยเป็นงานเครื่องประดับนะครับผมอาจจะต้องใช้พวกปืนกาวนะครับผมที่จะต้องเสียบปลั๊กไฟแบบนี้นะครับผมซื้อมาสดๆร้อนๆครับ ใช้ได้แค่ไม่ถึง 1 ชั่วโมงทำงานไม่ถึง 1 ชั่วโมงครับระเบิดครับทุกคน ระเบิดนะฮะระเบิดไฟนี่แลบนะครับ เกือบจะโดนหน้าเลยนะครับผมเกือบโยนหนีไม่ทันนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันช็อตแล้วมันอยู่ในมือแล้วเกิดไฟกระแสไฟมันอยู่ในมือเราเนี่ย ผมว่าเมื่อวานนี้ผมอาจจะกลับบ้านเก่าไปแล้วด้วยซ้ำ นะน่ากลัวมากนะครับ แล้วเสียงช็อตแบบ แรงมากครับตกใจนะครับผมจนสะดุ้งแบบแทบกระโดดออกจากโต๊ะทำงานไม่ทัน ไม่ได้ว่าร้าน 20 บาทไม่ดีนะครับผมแต่ว่าสินค้าหลาย ๆ อย่างเนี่ยนะครับผมอยากจะให้คุณคนดูเนี่ยเลือกให้ดีสักนิดนึงเนาะนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ที่ผมตัดสินใจซื้อมาเพราะคิดว่ามันถูก เราจะได้ประหยัดต้นทุนในการทำงานนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้ามันเกิดอันตรายกับชีวิตเราเนี่ยมันจะคุ้มไหมกับราคาที่ถูกแบบนี้ ตอนหลังๆเนี่ยนะครับพี่วุจีบก็เลยเน้นว่าเข้าร้าน 20 บาทได้ครับ แต่ว่าอาจจะซื้อของใช้ทั่วไป แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็อาจจะต้องไปดูตามร้านที่มันมีคุณภาพขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับผมก็คือมีมอก.รองรับการผลิตสินค้านะครับผมแล้วก็สายไฟปลั๊กไฟดูมีคุณภาพมากกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยของชีวิตด้วย และถ้าคุณมีประสบการณ์การใช้เครื่องไฟฟ้าจากร้าน 20 บาทแบบไหนบ้างนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะ ฝากถึงทุกท่านนะครับผมที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมวันนี้นะครับพี่ผู้จีก็ขอให้ทุกคนนะครับใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังครับผมวันนี้โชคดีมีความสุขครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ